ช่วงของ สี่ หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นต้องบอกว่าแหมน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น สองบาทยี่สิบสตางค์คิดเป็น เก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวของ เอส ซี ไอ นะครับ ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ สตางค์คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุด หนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สามเชษนะครับ วันนี้ราคาปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สิบห้า สตางค์คิดเป็น แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะฮะ เอ ดับเบิลยู ซี ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์เพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องของกราฟ ดูแนวรับ ดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้